กล่าวคำปฏิญาณ แถว ตรง ชาติ เกียรติ วินัย ทหาร
ตามแผนการศึกษาของกองทัพบก ประจำปีงบประมาณ 2556 กำหนดให้ โรงเรียนการกำลังสำรองศูนย์การกำลังสำรองเปิดการศึกษาอบรมหลักสูตรเพิ่มพูนความรู้แก่กำลังพลประจำการสายงานสัสดีและการระดมสรรพกำลังตามแนวทางรับราชการจำนวน 7 หลักสูตรได้แก่ 1. นายทหารประทวนคุณวุฒิปริญญาที่ผ่านการสอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรสายงานสัสดีรุ่นที่ 19 จำนวน 10 ที่นั่ง 2. นายทหารสัสดีชั้นสูงรุ่นที่ 27 จำนวน 40 ที่นั่ง 3. นายสิบสัสดีชั้นต้นรุ่นที่ 25 จำนวน 50 ที่นั่ง 4. การระดมสรรพกำลังสำหรับนายทหารสัญญาบัตรระดับผู้บริหารรุ่นที่ 7 จำนวน 35 ที่นั่ง 5. นายทหารสัสดีชั้นต้นรุ่นที่ 26 จำนวน 50 ที่นั่ง 6. นายสิบสัสดีอาวุโสรุ่นที่ 24 จำนวน 40 ที่นั่ง และ 7. การปฐมนิเทศนายทหารประทวนสายงานสัสดีซึ่งผ่านการสอบบรรจุจากทหารกองหนุนประเภทที่ 1 รุ่นที่ 7 จำนวน 100 ที่นั่ง สำหรับรายละเอียดหลักสูตรนายสิบสัสดีอาวุโสรุ่นที่ 24
ได้กระทำพิธีเปิดการศึกษาเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2556 โดยมีพันเอกสุรชัยสินชัย รองผู้บัญชาการโรงเรียนการกำลังสำรอง ศูนย์การกำลังสำรอง ให้เกียรติเป็นประธาน มีผู้เข้ารับการศึกษาเป็นนายทหารประทวนที่ปฏิบัติหน้าที่ในสายงานสัสดี ชั้นยศจ่าสิบเอกจำนวน 40 นาย ความมุ่งหมายเพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรนี้ มีความรู้ความสามารถดังนี้ 1. ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเสมียนหน่วยสัสดีอำเภอ เสมียนแผนกสัสดีจังหวัด เสมียนฝ่ายสภากำลัง มณฑลทหารบก จังหวัดทหารบก เสมียนแผนกสัสดีกองทัพภาค และตำแหน่งอื่น ๆ ที่อยู่ในสายงานสัสดี หรือเทียบเท่า 2. ปฏิบัติงานในด้านการระดมสภากำลัง 3. ปฏิบัติงานในด้านการเตรียมกำลังป้องกันประเทศ และการพัฒนาประเทศ 4. เป็นผู้นำที่ดีบนพื้นฐานแห่งคุณธรรม และจริยธรรม และ 5. มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระยะเวลาการศึกษาตั้งแต่ 30 เมษายน 2556 ถึง 17 กรกฎาคม 2556 รวม 11 สัปดาห์ วิชาที่ศึกษาในหลักสูตรแบ่งเป็นกลุ่มวิชาได้ดังนี้ กลุ่มวิชาหลัก 5 วิชา จำนวน 172 ชั่วโมง กลุ่มวิชารอง 16 วิชา จำนวน 132 ชั่วโมง กลุ่มวิชาประกอบ 19 วิชา จำนวน 98 ชั่วโมง เบ็ดเตล็ด จำนวน 38 ชั่วโมง รวม 40 วิชา คิดเป็น 440 ชั่วโมง คิดเป็นหน่วยกิตในการศึกษาเท่ากับ 20 หน่วยกิต กลุ่มวิชาหลักประกอบด้วย 5 วิชาคือ 1. วิชาการสัสดีและกฎหมาย ว่าด้วยการรับราชการทหาร 2. วิชาการทะเบียนพล 3. วิชาการเรียกและส่งพล 4. วิชาการกำลังสำรอง และ 5. วิชาระเบียบงานสารบัญ กลุ่มวิชารองประกอบด้วย 16 วิชาคือ 1. วิชาทหารราบ 2. วิชาทหารม้า 3. วิชาทหารปืนใหญ่ 4. วิชาทหารช่าง 5. วิชาทหารสื่อสาร 6. วิชาทหารสารบัญ 7. วิชาแผนที่ 8. วิชาการดำเนินกรรมวิธีข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์ 9. วิชาภาษาอังกฤษ 10. วิชาศาสนาและศีลธรรม 11. วิชาอาวุธศึกษา 12. วิชาการปฏิบัติการพิเศษ 13. วิชาการเงินและปลัดบัญชี 14. วิชาระเบียบแบบธรรมเนียม 15. วิชาธุรการและกำลังพล และ 16 วิชาการฝึกบุคคลท่าเบื้องต้น กลุ่มวิชาประกอบประกอบด้วย 19 วิชาคือ 1. วิชาภาษาไทย 2. วิชาการรักษาความปลอดภัย 3. วิชาการส่งกำลังสิ่งอุปกรณ์ 4. วิชาการปฏิบัติการกิจการพลเรือน 5. วิชาการข่าว 6. วิชาผู้นำหน่วย 7. วิชาการต่อสู้เบ็ดเสร็จ 8. วิชาเอดศึกษาและความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับยาเสพติด 9. วิชาประวัติศาสตร์ 10. วิชาสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน 11. วิชาครูทหารและการฝึกที่เน้นผลการปฏิบัติ 12. วิชาการจัดการฝึก 13. วิชาการปลูกฝังและสร้างเสริมอุดมการณ์ทหารและความรักชาติ 14. วิชาตำรวจ 15. วิชาการบริหารราชการแผ่นดิน 16. วิชาการป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน 17. วิชาการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง 18. วิชากฎการใช้กำลังเฉพาะในการปฏิบัติการทางบก และ 19. วิชาการบรรยายสรุปศัพท์ทหาร การอ่านคำควบกล้ำเกณฑ์การสำเร็จการศึกษา มีจำนวนหน่วยกิตสะสมครบตามหลักสูตร ได้คะแนนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรไม่ต่ำกว่า 2.00 และไม่มีรายวิชาใดที่มี I หรือ U สำหรับ I หมายถึงผ่านแต่ไม่สมบูรณ์ เช่นขาดส่งเอกสารหรือรายงาน สำหรับ U หมายถึงสอบไม่ผ่านหรือไม่เข้าสอบ มีเวลาในการวัดผลและเวลาศึกษาไม่น้อยกว่า85%มีคะแนนความประพฤติไม่ต่ำกว่า50%ข้อมูลผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรนายสิบสัสดีอาวุโสรุ่นที่ 24 แบ่งตามสังกัด กองทัพภาคที่ 1 จำนวน 11 นาย กองทัพภาคที่ 2 จำนวน 12 นาย กองทัพภาคที่ 3 จำนวน 11 นาย และกองทัพภาคที่ 4 จำนวน 6 นาย แบ่งตามระดับการศึกษา ต่ำกว่าปริญญาตรีจำนวน 12 นาย ปริญญาตรีจำนวน 28 นาย แบ่งตามอายุ อายุ 35 ปีหรือต่ำกว่าจำนวน 1 นาย อายุ 36-40 ปีจำนวน 3 นาย อายุ 41-45 ปีจำนวน 15 นาย อายุ 46-50 ปีจำนวน 7 นาย และอายุ 51 ปีหรือมากกว่าจำนวน 14 นาย โรงเรียนการกำลังสำรอง ศูนย์การกำลังสำรอง ได้ดำเนินการฝึกอบรม ให้เป็นไปตามระเบียบหลักสูตร และตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาโดยเคร่งครัด โดยเน้นย้ำในเรื่องความรู้ความสามารถ ในการปฏิบัติงานตามสายงานสัสดีเป็นหลัก ทั้งนี้ได้ดำเนินการเพิ่มเติมการเรียนการสอนในระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-learning ให้กับหลักสูตรนี้ ก่อนเดินทางมาเข้ารับการศึกษาจำนวน 5 วิชาหลัก ได้แก่ วิชาการสัสดีและกฎหมาย ว่าด้วยการรับราชการทหาร วิชาการทะเบียนพล วิชาการเรียกและส่งพล วิชาการกำลังสำรอง และวิชาระเบียบงานสารบัญ มีการกำหนดให้นายสิบนักเรียน แต่งเครื่องแบบชุดฝึกพรางเป็นประจำ ทุกวันจันทร์ และวันอังคาร มีการตรวจเครื่องแบบการแต่งกาย และฝึกบุคคลท่ามือเปล่า ทุกเช้าก่อนเข้าห้องเรียน มีการส่งเสริมให้นายสิบนักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ด้วยการจัดให้มีการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกวันพระก่อนเข้าห้องเรียน และปฏิบัติธรรม เวียนเทียน ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
โรงเรียนการกำลังสำรอง ศูนย์การกำลังสำรอง ได้ดำเนินการจัดการศึกษา หลักสูตรนายสิบสัสดีอาวุโส รุ่นที่ 24 ให้นายสิบนักเรียนเป็นผู้มีลักษณะผู้นำทางทหาร มีอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สมกับปรัชญาของหน่วยที่ว่า ฝึกศึกษายอดวินัยเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรมนำสู่การพัฒนา สร้างศรัทธาประชาชน
องอาจวาดฟันรบรังปัญจาหากศัตรูจะยกมาเราอาสาฟันฝ่ารักษาถิ่น เราเกิดเป็นไทยสมไทยอาจินราบริปูอยู่บนพื้นดินจะประหารให้สิ้นพื้นดินไทย ทัพบกปกป้องคุ้มครองชาติไทยจะไม่ยอมหัวมิตรใดเลือดและเนื้อพลีให้ยอมเอาไว้ ต่างยอมอุทิศใจกายชีวามาลายยอมตายเพื่อชาติเรารบจนใจขาดเพื่อชาติของไทย พระองค์การศึกเกียรติที่บันทึกจารึกประวัติศาสตร์คุณความดีสามารถไว้มีแพ้พินาศถอยไป วีรชนสมชื่อความรักยังจำมั่นกันไว้เราเกิดมาลุยนั้นไปไม่ยอมโดยง่าย ขอตั้งใจว่าจะปฏิญญารวมรักษาไทยมันใจไม่หวั่นรุกโรคกระจังโคที่บัตรละลาย เราไม่ยอมถอยร่น เรารบจนเลือดหยาดสุดท้ายหากศัตรูมาท้ายสู้ตายความตายไม่ให้ พระลงการศึกเกียรติมีบันทึกจารึกประวัติศาสตร์